มา วันนี้เราจะไปตีบอสนะ อีก2ตัว แต่ก่อนที่จะไปเราก็ จะจับไอ้จระเข้ก่อนนะ ตัวเนี้ย เมื่อวานเราลืมนะ จับตัวเดียวก็คือไอ้ลิง วันนี้เราจะไปจับบักเข้กัน อันนี้ก็ได้ไปอ่ะ อ้าว ตามมาเหรอเนี่ย เดี๋ยวเองค่อยไป เดี๋ยวข้าไปหา หมาไปดีกว่าวะ ไม่ได้นะ เพราะว่าเราจะจับมันเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตก เฮ้ยเดี๋ยวดิ เราจะจับไอ้จระเข้กัน ที่จริงปล่อยตรงเกาะนี้ก็ได้นะ แต่เรากลัวมันโหด ถ้ามันโหดมามันจะยุ่งนะ เพราะว่ามันสามารถไปที่บ้านเราได้ แต่ไอ้จระเข้นี่น่าจะไม่ได้นะ จับตรงนี้ก็ได้ กด มา เราใช้หมากัดได้ไหม เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ เวรแล้วไงกู ว่าแล้วไง ใช้หมากัดไม่ได้นะ มันช็อตเราตกเลยอะ อะไรครับนี่ หมาตายแน่วะ โอ้โหแถมไม่พอโดนพิษนะ บ้าเอ้ย หมาตายแน่วะ เอาแล้วติดพิษแบบนี้ยาแก้พิษอันไหนอะ ช่างมันก่อนนะ ธนูอันนี้ไม่เคยใช้เลยวะ เออ หมาตาย โอ้โห เสียหมาเลย เวรกรรม มันกินอะไรวะเนี่ย แหม เสียหมาไปเลย กัดหมาเราจนตาย ไม่มีอะไรนี่หว่า แต่เนื้อนะ มา แล้วพิษมันต้องแก้ยังไงวะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะ สมูทตี้ เอ้าติดพิษต้องแก้ยังไงวะเนี่ย ประเด็นอะ เอ้าแต่มันไม่มีผลนะมันแค่ไออะ มาไอ้เข้ ไอ้เข้ขวางคลอง อ้าว โอ้โหว่ายน้ำโคตรไวเลย มาหน่อยดิคลิกขวา อะไรวะเนี่ย คลิกขวา กดตัว C อ๋อมันปล่อยพิษนี่เอง ไม่แน่ละเราถึงติดอ่ะ แล้วยาแก้พิษอันไหนวะเนี่ย กด X กด Z กด ไม่มีนะ มันจะทำยังไงวะเนี่ย ขนาดตายไปแล้วมันยังติดมานะ เป็นไฟเหรอ ไม่ใช่นี่ไม่เกี่ยว สลีปอันนี้ไม่ใช่นะ ไม่รู้นะ ว่าไหนมันใช้แก้พิษอะ กินอันนี้ก็ไม่ได้นะ ผมกินไปแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่ะช่างมันก่อนนะ น่าจะอยู่ตรงที่โต๊ะครับแน่นอนอะ มาไอ้ปลา ว่ายน้ำไวดีวะ จระเข้ จระเข้ โหปล่อยพิษ ว่าไงไอ้หลาม ว่าไง โอ้โห ไอ้เข้ขวางคลอง ครึ่งบกครึ่งน้ำนะ มาหน่อยดิเองอะ แม่งแรงมากเลยอะ โอ้ มันเอาอะไรไปวะเนี่ย นี่หัวขโมย เฮ้ย เอ็ง ไป ตัวนี้ไม่เคยฆ่าเลยวะ อ๋อได้กรงเล็บ มาไปที่เดิมของเรา เมื่อไหร่มันจะหายวะเนี่ย แม่งติดพิษ ติดพิษครับ ว่าไงคาโน่ นี่เนี่ย เลือด ขอไวๆเลย300โอ้ damage หมดเลยก็ได้นะ แล้วทำไมพิษผมไม่หายวะ ไอ้เจ้าไอ้เข้นี่กัดแรงนะเนี่ย ยาพิษ เวลมันเต็มหรือยังวะเนี่ย เอา เอาให้เต็ม ไม่มีนะยาแก้พิษอะมีแต่ยาเลือด มาช่างมัน ช่างมันฉันบอกแค่ มาเปิดเตาเลย เอาดิ เอาดิโอ้โหแม่งโคตรแรงเลย มา โอ้โหจระเข้ของจริง เอาดิ โอ้โหแม่งจะสลบแล้วเนี่ย ว่าไงไอ้เต่า นี่แน่งับตูด เฮ้ยมันก็ปล่อยได้นี่หว่า เฮ้ยจะหลับเว้ย เดี๋ยวข้าจะหลับ เฮ้ยโอ้โหกดผิด ชิบหายแล้ว ของอยู่นู่น เฮ้ยผมลงได้ไหมเนี่ย หลับแน่ว่าแล้วไง ดันไปทิ้งยานะ โอ้โหชิบหายเลย อะไรวะเนี่ย แม่งกดผิด กดผิดทีนี้ชีวิตเปลี่ยนเลย เฮ้ยไอ้เข้มันจะตายไหมเนี่ย ยาแก้พิษอันไหนวะเนี่ย อันนี้เหรอ โอ้ <laughs> ไม่มีเลือดนะ ไป5 อัน อุตส่าห์ไปฟาร์มมานะ ดีนะมันทำไม่ยาก เดี๋ยวใช่นี่หว่า บักริงเอ็งอยู่ไหนบักริง ไอ้ลิงไปไหนวะเนี่ยเอานี่ไง วาร์ปไปเลย แม่ง ดันกดผิด นั่นไงไอ้เต่า มันยังไงวะ มันยังไง ทำไมมันนิ่งอะ เอา ติดเลยเอง ยาผมไปไหนวะเนี่ย มันติดเหรอ มันตีแล้วตะกี้มันติดนะ เอาโอ้โหลืม เดี๋ยว <laughs> อะไรวะเนี่ย แม่เจ้า เดี๋ยวดิ ไอ้ร็อกเด็ก ผมทำอะไรของผมวะเนี่ย เปิดลิงส่วน เดี๋ยวก่อน รอไอ้เคฟื้นก่อน นี่ ปรุงมันดิ แม่เจ้า <laughs> แม่กดผิดทีเดียวแม่ง เกือบตายไหมล่ะ ลืมไปนะว่าคลิกขวามัน เหวี่ยงเราออกจากตัว โอ้โหดีนะไม่ตาย เอาดิ ไอ้เตา ถึกไปไหนวะ ได้ชุดเหรอ นี่อะไรวะเนี่ย แล้วคือยาผมโอ้โห27อัน แล้วเสียไปเลยครับยา กล่องยา โอ้โหอุตส่าห์ฟาร์มมาแทบตาย เอา เลเวลไม่เต็มเลยเนี่ย อ๋อยาเล็กนี่หว่า แต่ไม่น่า แป๊บหนึ่งนะ โอ้ไอหมอนี่เกือบหลับ อ้าวเวลมันเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ มันปลดล็อกเลเวลเหรอ อะไรครับนี่งงแล้ว โอ้โหยาหมดว่ะ บ้าเอ้ย แป๊บนะได้ชุดอะไรมา แม่งดีกว่าเก่าอีก โอ้ จากแดงกลายเป็นเขียว ผม แป๊บหนึ่งนะไปครับยาแป๊บหนึ่ง อะไรวะเนี่ยอย่างกับคนไม่เคยเล่น <laughs> อะไรวะ เอง ลูกนี้ครับมาหมดก็ดี อ่ะ เอา โอ้โหอะไรวะเปลือกหอย เต่า นี่ดรอป คือทำยังไงให้มันหายวะเนี่ย ทำยังไงก่อนครับให้มันหายครับ ตอนนี้เราป่วยครับ ผมไม่รู้จริงๆนะ นี่เต่าเดี๋ยวค่อยมาจับมั้ง ขี่ลิงดีกว่านะ มาอีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้าย เอา ฆ่ามัน มันบินว่ะ เฮ้ เฮ้ยทำไงวะเนี่ย โอ้โหแล้วเมื่อไหร่มันจะตาย ครับมันนี่ไอ้เข้ โอ้โห มันต้องใช้โดโดเล็กว่ะ ให้มันช็อตลงอ่ะไม่ให้มันขยับนะ เอาดิ มันยังไงวะ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บมัน งับมันดิไอ้เข้ งับมัน งับมัน เออ เอาว่ะ เอาจริงนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไอโด พี่โดมาเลย ช็อตมันดิ ไม่ร่วงเหรอ เอ้าทำไมมันไม่ร่วงอ่ะ แล้วทำไมผมร่วงวะเนี่ย ผมร่วง ต้องใช้อะไรครับ กีวีไงครับ เอาดิ พ่นไฟเหรอเอง โอ้แม่งไม่โดนเลย ตียากจังวะ ปักโดจัดการมันดิ โอ้โหไม่ได้วะ แม่งนานแน่ผมว่านะ 90M แล้ว เออฆ่ามัน เอาดิ เอาดิยืนเฉยๆอ่ะ ยืนเป็นจ่าเฉยเว้ย รู้จักไหมจ่าเฉยอ่ะ เอา ไปนู่นล่ะ จ่าเฉย มาดิ เอาดิ เอาดิ ไหนวะ โอ้โห สับสนอลหม่าน แม่ง ตอนจับนี่จะจับยังไงวะเนี่ย มันน่าทำกรงนะ แล้วไปปล่อยไว้ในกรง <laughs> เอาดิตีตัวเอง เอาดิ เอาดิชกมัน ชกสแลม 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 อุ๊บ เอาดิ60 ล้านแล้ว แหม อะไรอ่ะบักโด อะไรวะ อ่ะบักโดจัดการมันดิ เออ ไปงับมัน ชกสแลมชกสแลม เออนั่นแหละร่วมด้วยช่วยกันเว้ย ตัวท้ายแล้วนะ เอาดิ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บมันดิเอง เอาดิ แม่งยากเย็นปะมันบินไปบินมานะ โห stamina เองไม่ลดเลยเหรอวะ หรือ อยากได้โป้ง headshot เลยอะ <laughs> โป้ง headshot แม่งบินไปบินมานะ เอองับมันงับมัน งับมันนี่เอง30 ล้าน เออมันต้องเดินให้ติดอย่างเงี้ยเอาไหนล่ะ มันไม่ติดนะ มันติดจะดีมากเลยอะ เราจะได้ซัดมันรัวๆเลย เอาบักโดจัดการมาดิ มาเอง เออรอนมาทางบักโดนี่ ปุ๊บ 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 ปุ๊บไปดิ แม่เจ้าอะไรของมันวะเนี่ย ดีนะเลือดมันไม่เยอะ โอ้ถ้า200นี่ เป็นเรื่องเลยนะ เอาดิ แม่งปาโล่ไม่ได้เหรอวะ เอาดิ อะไรวะเนี่ย โอ้โหแม่ง ทุบ ทุบ4 ล้านแล้วเว้ย ทุบมันดิ ไม่โดนนะ ไปตายแล้ว เออแค่นั้นแหละ อ้าวได้อะไรวะเนี่ย ฮะ ได้แค่อันนี้เหรอ หัวกะโหลก คือมันต้องเอาไปคราฟตรงไหนวะเนี่ย